xin chào, mời mày xem, mời đi xem, có không? không có ai, dừng lại, dừng ไมเา่ também, ไม่ให้เปิดเข้าอ okay. ่ะเออเขาปิดเขาปิดทุกท่านครับขอไลนรายงานเจ้านายก่อนวันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยของเรานะครับตั้งประธานสภาของฝ่ายประชาธิปไตยได้ได้รองคนที่หนึ่งแล้วก็ได้รองคนที่สองนะครับผลการเลือกตั้งออกมาได้ด้วยดีแสดงถึงเอกภาพนะครับออกมาสามหนึ่งสองเป๊ะทั้งทั้งที่ ต้องมีคนที่จะต้องเป็นต้องมีคนเป็นประธานสภาข้างบนนะครับของผมเนี่ยโดนยุติไป็หนึ่งคนแล้วก็มีสมาชิกไม่ได้มาอีกหนึ่งคนบาดเจ็บอีกสองใบเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันมีอีกห้าสิบที่มากกว่าสามหนึ่งสองเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเอกภาพที่ดีของการคทางรัฐบาลที่เราจะต้องประคับประคองต่อไปได้แล้วในเมื่อเราได้เราได้ประธานแล้วนะครับได้รองประธานคนที่หนึ่งต้นตัวของผมอภิรัตน์อันแรกที่เขาจะต้องทำที่เขาพูด ว่สาสภาแห่งนี้ต้องเป็นของประชาชนอันแรกที่เขาต้องทำก็คือข้างหน้าถ้าเรามาประชาชนตองไม่ยืนตากฝนแบบนี้ครับห้องพวกนี้ท่านต้องเข้าไปนั่งได้ ให้เหมือนให้เหมือนรัฐธรรมนูญ3ตนที่มีการรับประชาชนมันเป็นสถานที่ของผู้แทนรัฐสภานะคราษฎรที่เลือกและก็ประมาณก็ประมาณที่สร้างก็เป็นภาษีของพวกท่านเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะมายืนตากคนแบบนี้หรือแม่งเลยควรจะต้องเปิดออกเลยได้อันนี้เนี่ยเป็นภารกิจแรกๆนะครับจไดด้้มมะเโอเคครับโอเคครับ อย่างพวงทุมอี่อย่างเดียวเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับรักมากเลยส่งกระแสนิจไม่หันมาเลยครัจำได้จำได้จำได้ระครั้งแรกก่อนจะมีลูกแก้วเลยระครั้งแรกครรั้งแกขอบคุณมากครับครัถ่ายภาพเลยครับมามามามีโทรศัพท์ไปเลยเขาเขาเขาถ่ายนะครับทุกคนด้ยครับ